ถ้าหากว่าเราเป็นผู้หญิงที่ยังมีความปกติอยู่ แต่ว่าอยากจะส่องกระจกดูน้องสาวเนี่ย เราจะสังเกตหรือว่าเราจะดูอะไรคะคุณหมอ มันไม่มีความเจ็บความปวดหรือว่ามันไม่มีผิวที่ขรุขระขึ้นมา การส่องเพื่อจะเช็คเฉยๆเนี่ยต้องดูอะไรบ้างคะ
โอ้ค่ะ ชัญวลีพบว่าคนทั่วไปไม่ได้ส่อง
อื
นะคะ แต่ว่าคนที่ส่องเนี่ยจะมีปัญหาก็คือว่าย้ำคิดย้ำทำว่าแคมตัวเองไม่เท่ากัน
มค่ะ อืม อ๋อ
เออ บางคนก็รู้สึกแคมเรานี่ใหญ่เหลือเกินก็ส่องมาก คือจริงๆคำแนะนำก็คือเราส่องดูน้องสาวเรา แต่เราจะต้องมีความคิด ก็คือไม่เอาไปเปรียบเทียบนะคะ เปรียบเทียบกับ
ค่ะ
รูป โอ้โห รูปพรต่างๆเนาะ
อาๆค่ะ
เออ ทำไมน้องสาวเราสี อ่ะ อันที่หนึ่งสี
ค่ะ
นะคะ คือเราจะส่องดูเราต้องรู้ว่า normal หรือปกติดีนั้นเป็นยังไง
อืม
ส่องแล้ว โอ้ น้องสาวหนูทำไมสีคล้ำ
ค่ะ
อ่ะ ทำไมแคมใหญ่ของหนูมันใหญ่ แคมเล็กไม่เท่ากัน
<chuckles>
อ่ะ แล้วก็มีคิดว่าเป็นหูดหงอนไก่อีก ก็คือว่าจริงๆแล้วยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์เลย แต่ตัวช่องคลอดเนี่ยนะคะ
ค่ะ
มันไม่ได้เรียบนะคะ มันก็มีขรุขระ
อืม
มีตุ่มไขมัน มีนะคะ มีเรียกว่าเยื่อบุเล็กๆ อ่า นึกว่าเป็นหูดหงอนไก่อีกกังวล คือสรุปว่าเราจะส่องเราต้องมีความรู้นะคะ ว่าปกติมันเป็นยังไงด้วยนะคะ ถ้าไม่แน่ใจก็มาหาคุณหมอเลย
อืม
แล้วก็คุณหมอก็จะส่องให้คุณดูนะคะ
ค่ะ
ปัจจุบัน ปัจจุบันเวลามาตรวจภายใน เราก็ให้ถือกระจกนะคะ
อ๋อ
แล้วก็ให้คนไข้ดู แล้วก็ชี้ว่าตรงไหนเป็นตรงไหนนะคะ
ค่ะ
แล้วก็หลายคนก็กังวลนะคะ
ๆ อืม
ส่องไปแล้วกังวล กังวลก็ไม่เป็นไรค่ะ ส่องแล้วก็มาดูนะคะ
อืม
ที่ที่ ที่แนะนำก็คือส่องเมื่อมีอาการผิดปกติ และเราต้องรู้เบื้องต้นว่ามันเป็นตรงไหนอย่างไร
ค่ะ
รักคืออะไร